ชมลมเรือนำเที่ยวบ้านวังกะวันที่31ธันวาคม2568สพานมอนสังขะนักท่องเที่ยวมาเดินสะพานกันเพียบเลยต้องมลมเรือแ้วเที่ยวอ้าวเไม่เอามาบ้านวังกะ

แปลว่าอะไรฮะมะเร็งละอาแปลว่าอะไรมาเริงละอาแปลว่าสะิงดามาเร็งละอามะเร็งละอาแม่มาสาวมอนเลยสามอนที่สานอนนอฮะสามอนนอนอย่ะ กันลาน <ừ? S 1> กันลานสามสิบเอ็ดคันวาคมสองห้าหกแปดวัดเดียวสามร้อยสามวัดห้าร้อยประตูเมืองแปดร้อยสามวัดประตูเมืองพันสองพันสองนี่กี่คนคนีน่ทั้งหกคนครับผมผมเจ็ดคนแปดคนนี่แหละบางคนขับ นั่งไม่หมดหมดถ้าหมดไปเรือเรือลำใหญ่ก็มีไปไนะพันสองเด็กคนก็แถมให้ไม่เป็นไรหรอไปถึงไหนไปไปกี่ชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งแต่วันนี้คงจะไม่ทันไม่พรุ่งนี้สิได้พันสองแปดคนพันสองแปดคนไม่ได้แล้กเขาจะเจ็ดคนได้อ๋องั้นให้คนขับเฝ้ารถอ๋อคนขาบของรถตู้มาไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปตอบเดี๋ยวไปบอกเขามาลงตรงนี้ ตอนเช้ากี่โมงออกพงก็เริ่มเปิดเที่ยวแล้วครับอ๋อโอเคขอบคุณครับตอนนี้แห้งขนาดนี้เหรอไม่แห้งหรอกมองไม่เห็นยังยังไม่เห็นโบสถ์เลยโบสถ์นี้เห็นเห็นประมาณเนี้ยแต่โบสถ์นี่ยังไม่เห็นอ๋อไม่เห็นโบสถ์ครับอืมเห็นตรงนู้นมีจามวัดเขาผักลัานมีร้นกลีบขึ้นอือขึ้นขึ้นขึ้นครับขอบคุณครับยังไม่เห็นโบสถ์ เขาบอกมองไม่เห็นโบสถ์โบสถ์ยังไม่โผล่โบสถ์จะไม่โผล่เหตุออเห็นละหอละครั้งเออสพานโมอนสังขะ3ัดสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดได้มาเยือนอีกครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่ได้แล้วเพราะมาหลายคนแล้ว